เมื่อกี้ มีเสียงกระซิบขึ้นมา
มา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 
มีเสียงกระซิบขึ้นมาจากด้านล่างเมื่อกี้นะฮะว่ายังไม่ให้ครูแจ๋มพลอยไพลินลง เราจะเล่นเพลงอะไรบัดที่นี้
เอา เอาแล้ว
เอางี้ดีกว่าเนื่องด้วยว่าไหนๆก็ไหนๆนะได้มาทั้งที ในที่นี้ก็เห็นมีคนโสดกันอยู่เยอะนะฮะ และที่สำคัญ แจ๋มและน้องปายเองก็ยังโสดอยู่ เพราะฉะนั้นไหนๆก็ไหนๆแล้ว แจ๋มขออนุญาตแต่งงานกับน้องปายเลยแล้วกันฮะ
เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่ม
ต่อคิวหรือยัง
เดี๋ยวมันต้องมันต้องตั้งสตินิดนึงเดี๋ยวเมื่อกี้อาจจะเหนื่อยอยู่เลยพูดผิดไปนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เอาใหม่
แจมกับน้องปายเลยจะมาขอแต่งงานกับทุกคนในคืนนี้ได้ไหมฮะ
อ่า
อ่า เมื่อกี้แปลกเลยนะเมื่อกี้จิตตกเลยนะ พิเศษเพลงนี้สำหรับคนโสดในค่ำคืนนี้ใครที่ได้ฟังเพลงนี้ขอให้ได้เจอกับความรักที่ดีแล้วกันเด้อ โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โน โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักเธอเอง ยังยังยังไปยังไม่มาใจเย็นๆดูแจมก่อนดูแจมก่อน วันนี้มันเหงาเนาะ จะต้องเหงากัน อีกนานไหม ต้องนั่งถอนใจ อีกกี่ครั้งจะต้องพบเจอกับรักที่ผิดหวังกี่ครั้งถึงพอใจ
เปิดเพลงรักใคร
เสียงมา
อยู่คนเดียวมีรักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ มองไปรอบดูก็ยังไม่เห็นใครทำไม ต้องเป็น
เสียงกรี๊ดให้น้องปายหนึ่งที คอยบอกตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองนะว่าต้องมีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไร
โลดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันนานเกินไป อยากจะรู้นะเธอมันเป็นเช่นไร ไม่จริงใช่ไหม โอ้
โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉั นเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใครกับเขาสักครั้ง เอฟ ซี น้องปายอยู่ไหนเสียงกรี๊ดดังๆอีกสักทีมา
มันอ้างว้างจน ทนไม่ไหว พยายามห้ามใจไม่ได้สักวัน อยากจะรู้ที่ตอนคนเขารักกันมันเป็นเช่นไร
จริงๆไอ้เรื่องคนรักกันน้องปายน่าจะรู้ดีนะฮะ
บนเวทีก็โสดข้างล่างก็โสดกันหรือเปล่าเนี่ย
โอเค
อ่ะ
ตัวเองสวยหรือพี่สวยเอาจริง
วันนี้มาหล่อมากนะ
โอเค คอยปลอบตัวเองว่าต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองนะว่าต้องมีสักวันมีไหมน้อง แต่ต้องรอไปอีกนานเท่าไร
โปรดส่งใครมารักฉันทีอยู่อย่างนี้มันนานเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร ไม่จริงใช่ไหม โอ้
โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใครกับเขาสักครั้ง โอ้ กับเขาสักครั้ง ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
ที่บอกให้ไปมาร้องหนึ่งเพลง
อ่าฮะ
แล้วก็ให้ไปลงไปได้เลย
อ่ะแต่เขาบอกให้พี่คุยกับปาย
เอ้าเหรอ
สรุปมันตรงกันป่ะเนี่ย
เอาสังงั้นพี่คุยคุยกับปลายทิพย์ก่อนแล้วกันไป
ฮะ
เชิญเลย เป็นยังไงกันบ้าง
ฮัลโหลนุกมาตอนนี้เลย
เอา โอ้ นุชนนท์เขาไปถ่ายแบบ
อ๋อ
โอ้ไป
แล้ว ถ้าดื้อนี่พี่โทรหาจริงๆเพราะ เฮ้ย
โทร
แม่นหยังเธอดิ
โทรหาก็ไม่ไม่มีใครปราบผมได้ครับผม
ใช่ไหม
อ่า
หรือจะต้องเป็นคุณเบิ้ลปทุมราชหรือเปล่า
คนนั้นก็ชอบโทรหาเหมือนกันครับแต่ชอบโทรหาแบบไปสังสรรค์น่ะ
อ๋องั้นพี่โทรหาอีกคนเนทกาแฟ
ฮะ ได้เสมอ
ตัวเสียเอาไผ่
ได้ทุกที่
ได้ทุกที่
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้เจอกันครั้งแรกเลยไปเพิ่งเคยเห็นแบบตัวเป็นๆครั้งแรกสองครั้งแล้วเหรอ
วันนี้ สองครั้งแล้วไป
ครั้งครั้งแรกที่ไหนอะ
ไปไปโกหก เอฟ ซี ไม่ได้ไป
อ๋อ meeting
meeting meeting meeting
เออโกหกแบบจะจ่อนี่แหละ
ว่าอีลิซะวันนี้เรานัดกันว่าจะมาคุยกันตอน sound check คุยกันจริงๆฮะขี่รถสวนกันวื้น
ผมก็คุยนะ พี่พี่แจมพี่พี่
สุดยอดกันเลยทีเดียว
ไม่เห็นผมแน่เลย
นะฮะ
อ่า
วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆนะฮะที่เมื่อกี้พี่ถามเขาว่าเขาอยากเป็นสะใภ้ของศรีสะเกษกับสารคามเขาต้องฟ้อนเป็น
อ่าแล้วเขาฟ้อนเป็นไหมครับ
เขานั่งอยู่เฉยๆยิ้มอย่างเดียวเลย
ยิ้มอย่างเดียว โอ้ยดอจอเนตตี้สยิวกิ้ว
เมื่อกี้ถ้าตอบว่าไม่อนุญาตล่ะครับพี่ อย่าเพิ่งตีกันอย่าเพิ่งตีกันแป๊บนึง
เดี๋ยวจัดการให้ครับ มา
โอ้ยนอ
เฮ็ดยังนะ
จะข่อยมาอีหยังนอมัน
ถ่ายรูปเตี่ย อ๋อ
ขี่มื่นตั้งแต่ผู้ดูแลจนศิลปินเอาโหลดไป
จังไหนเอารูปเฮาไปขึ้นไหมเดี๋ยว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 
เออเออเออ
เอาเดี๋ยวถ่ายรูปรวมครับ
ครับผม นักดนตรีครับ เดี๋ยวให้ดูนักดนตรีใกล้ๆนะฮะให้สมใจตั้งแต่ไลฟ์สดตอนซาวนะฮะ
อ่า
มามาลูกมา เอาเขาบ่ได้ยินข่อยวะ
ผมกำลังเก็บของอยู่
ใครไม่มาไม่ต้องเอาตังค์ครับเอาแลนหันกันเลยทีเดียว
ครับ โอ้แต่งตัวดูดีกันทุกคนเลยครับ
เราแต่งตัวตีมบาร์โฮส
โอ้
ปกติเนี่ยจะมีปกติจะมีแต่เอี้ยมนะไม่มีเสื้อ
ตีมาหมด อ๋อ
เอาวันนี้ให้เกียรติ เอฟ ซี วันนี้ให้เกียรติเอฟซีใช่
ก็เลยมีเอี้ยม
ว้าวไปเนาะไป
อ๋อ อ่ะถ่ายรูปข้างหน้าข้างหลังครับมา
ฝั่งนี้ครับ
นั่งไหม
น่าจะ
อ่า
ฮะ ยืน
กำลังยังงไปแล้ว
โอเค
อ่ะมา
ไปเพราะต้องยืดก็ได้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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 
แล้วเรายังไงต่อทีนี้
ไม่รู้ครับนายตี้บอกให้ไปมาร้องหนึ่งเพลง
อ่าฮะ
แล้วก็ให้ไปลงไปได้เลย
อ่ะแต่เขาบอกให้พี่คุยกับปาย
เอ้าเหรอ
สรุปมันตรงกันป่ะเนี่ย
เอาสังงั้นพี่คุยคุยกับปลายทิพย์ก่อนแล้วกันไป
ฮะ
เชิญเลย เป็นยังไงกันบ้าง
ฮัลโหลนุกมาตอนนี้เลย
เอ้า โอ้ นุชนดลเขาไปถ่ายแบบ
อ๋อ
โอ้เป็น
แล้ว ถ้าดื้อนี่พี่โทรหาจริงๆเพราะ เฮ้ย แม่นหยังตัวดิ
โทร โทรหาก็ไม่ไม่มีใครปราบผมได้ครับผม
ใช่ไหม
อ่า
หรือจะต้องเป็นคุณเบิ้ลปทุมราชหรือเปล่า
คนนั้นเขาก็ชอบโทรหาเหมือนกันครับแต่ชอบโทรหาแบบไปสังสรรค์น่ะ
อ๋องั้นพี่โทรหาอีกคนเนทกาแฟ
ฮะ ได้เสมอ
ตัวเสียเอาไผ่
ได้ทุกที่
ได้ทุกที่
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้เจอกันครั้งแรกเลยไปเพิ่งเคยเห็นแบบตัวเป็นๆครั้งแรกสองครั้งแล้วเหรอ
วันนี้ สองครั้งแล้วไป
ครั้งครั้งแรกที่ไหนอะ
ไปไปโกหก เอฟ ซี ไม่ได้ไป
อ๋อ meeting
meeting meeting meeting
เออโกหกแบบจะจ่อนี่แหละ
ว่าอีลิซะวันนี้เรานัดกันว่าจะมาคุยกันตอน sound check คุยกันจริงๆฮะขี่รถสวนกันวื้น
ผมก็คุยนะ พี่พี่แจมพี่นี่
สุดยอดกันเลยทีเดียว
ไม่เห็นผมแน่เลย
นะฮะ
อ่า
วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆนะฮะที่ได้รู้ว่าจะมาได้เล่นคอนเสิร์ตกับน้องปายตอนนี้เป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับประเทศไปแล้วนะฮะ เรากำเนิดก่อเกิดมาพร้อมๆกันนะฮะตอนนางเอยดังก็เป็นตอนที่นุกกับปายกำลังโด่งดังเหมือนกันนะฮะ
อันนี้เหมือนแบบประวัติศาสตร์เลยกำเนิดก่อเกิดมาพร้อมๆกันใช่ไหมครับ
ประวัติศาสตร์จริงๆ กำเนิดก่อเกิดมาพร้อมๆกันแต่น้องเก่งกว่าแล้วไปได้ไกลกว่าแล้วก็พี่พูดตรงๆนะว่าพี่อ่ะได้กำลังใจมาจากปายตลอดตอนนั้นเขามีรายการแบบที่เป็นเป็นเหมือนดีเจปะ
อ่า โอ้โห อ่าดีเจดีเจ
แล้วเอฟ ซี ก็จะมาตัดหั่นๆซอยๆลง TikTok อะไรเงี้ย
อืม อันนี้คือนั่งนั่งอยู่นี่คือเจ้าแม่ TikTok ครับเจ้าแม่ TikTok
บอกคือจังเอียงนะ ตอน ใช่ใช่แล้วทีเนี้ยวันนั้นอ่ะ ตอนตอนพี่ทัวร์คอนเสิร์ตอยู่พี่ก็จะโดนนิดๆหน่อยๆอ่าด้วยความว่าเป็นเพศที่สามนั่นนนนี่เวลาเราเล่นแสดงคอนเสิร์ตมันก็จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์สมัยก่อนเนาะเราก็ไม่พูดถึงตรงนั้นแต่ว่าเวลาเราท้อเวลาเราหน่อยไม่รู้เป็นอะไรเลื่อนเจอคลิปน้องปายยิ้มได้เฉยมีกำลังใจเฉยขอบคุณมากๆนะฮะ
ขอบคุณครับ
ถึงน้องจะไม่รู้เลยก็ช่างช่างเขานะฮะแต่ว่าเขาเป็นกำลังใจเล็กๆให้แจมเวลาเจอในแบบโซเชียลอ่ะเพราะฉะนั้นพี่ถึงเข้าใจดีว่าทำไม เอฟ ซี น้องปายถึงเยอะขนาดนี้เพราะน้องเป็นคนที่มีทัศนคติดีมากนะฮะ
มา ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความรักเอาไว้ในหัวใจ มาเพียงไหนฉันก็ไม่ยอมบอกไป โอ้โหผู้จัดการนุกธนดลมาด้วยแล้วเนี่ย ว้าว พี่โหน่งเต้นเดี๋ยวผมมอบเสื้อให้เลย เออเนี่ยนะ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย ฉลามนั้นชอบงับคุณ ส่วนผมนั้นชอบคุณงับแต่ว่าผมแค่หลงรักคุณไม่เคยเป็นมาก่อนจูใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองใจเธอก็ทำใจละลาย อันนี้เป็นเสื้อจากพี่ Story ซี เอ็น พี ผมมอบให้กับพี่โหน่งเลยครับเนี่ย รับสมัครแดนเซอร์หน้าเวที ใครเต้นแรงเดี๋ยวจะโยนของรางวัลไปให้เลย ไกลเกินกว่าที่จะพูดคำใดๆออกไป ไกลเกินกว่าที่จะเห็นไกล เมื่อเราใกล้จนอยากจะหยุดหายใจ โอ้ มันไกลจน มีแต่เธอกับฉันวันนี้เท่านั้น อาจเป็นเพราะว่าเราบังเอิญได้เจอกันอาจเป็นเพราะว่าเราบังเอิญอยู่ด้วยกัน เพราะเธอยังไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไงและฉันไม่เคยเข้าใจทำไมต้องอยู่อย่างนั้นถ้าเราไม่คุยกันสักครั้งวันนี้ก็คงไม่มีใครเข้าใจ วันนั้นไม่เคยมีเธอและฉันไม่เคยมีใครไม่รู้มันเป็นยังไงจะหยุดตัวเองทำไม ขนาดเสื้อยังต้องผ่อน กลางคืนต้องนอนริมฟุตบาท ประหยัดให้เธอเพียงเท่านั้น สักวันต้องรวยจริงๆสองมือเก็บใจเอาไว้รอดีๆ อีกปีสองปีไปก็รวย ทำงานหาเงินไม่ก็ถูกหวย จะหากไม่สวยจริงๆสูงๆแต่ว่าตอน ไว้ใจเชื่อใจพี่ก่อนได้ไหม แล้วรักกันต่อไป รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เจอทั้งปี ตอนนี้ไม่พอใช้ เมื่อกัดก้อนเกลือก่อนไหม เคยวาง นกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่มีตังค์ โอ้ยมันงงโอ้ยมันโง่โอ้ยมันสวยแท้แท้คิดแล้วอยากจะฟ้องแม่ให้มาเล่นเธอโอ้ยมันจุกโอ้ยมันเจ็บโอ้ยมันอยากคุยเธอ มาเล่นจีเพื่อให้ตกใจไปเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร เวลาตอนไหนเอาไปจีบกัน พอรักกันให้กันเลยฉันรักกันให้ตลอดใครจะตายช่างหัวมัน ไปเป็นแฟนกันให้ช้ำหัวใจ แต่ขอได้ไหมไปรักให้ไกลไป โบกมือบายบายไปเถอะเจ็บจนหัวใจจะขาดต้องมาปาดน้ำตา โชว์ควายต้องมาร้องไห้หู โชว์ควายต้องมาร้องไห้หู ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ โอ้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 ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ โอ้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 ยืนมองท้องฟ้า ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ โอ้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 ยืนมองท้องฟ้า ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ แล้วนี่คุณคือใครเนี่ยคุณคือใครคุณคือใคร ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไหร เท่าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเรา เก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่จากไม่จากฉันรู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่จากไม่จากรักเรามันไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอที่ใกล้มันก็ใช่ที่สุดแล้ว ซ้ายมือขวามือเตรียมตัวจ้า อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลังไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไงจะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกว่าอย่าทำให้คิดจะไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เขินตลอดเลิกเลิกไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไงสองมือ จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา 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 Oh baby
โอ้มองสักนั้นไม่มีโอ้มองสักนี้ไม่เจอทำไมฉันถึงเจออีก
ในกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆเธอช่วยหน่อยได้ไหม อยากจะรักรักดูสักที In love เมื่อไรใจก็ร้องเป็นเพลงว่า L O V E Oh baby โอ้ถึงนั้นไม่มี O
มองสักนี้ไม่เจอ
V
ทำไมฉันถึงเจอ
อีกไหนกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆอีกหนึ่งรอบ Oh baby
มองทางโน้นไม่มี
O
มองทางนี้ไม่เจอ
V
ทำไมฉันถึงเจอ
อีกไหนกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆ แล้วก็ไม่กล้าจริงๆไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่รู้จะพูดยังไงก็ใจฉันมันวิวช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ฉันกลัวใครก็ ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ตกลงถึงหัวใจชูขึ้นมาสูงๆช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ฉันกลัวใครฟัง ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ตกลงถึงหัวใจ
แดนเซอร์หน้าเวทีต้องเต้นร่วมกันพร้อมเพรียงนะจ๊ะ ตั้งตาขึ้นมาตั้งตาขึ้นมา Let's go.